อาการป่วยโรเบิร์ตสายควันไม่พบเชื้อมะเร็ง แต่เป็นวัณโรค เหลือปอดข้างเดียว บรรดาเหล่าตลกดังอย่างบอลเชิญยิ้ม นุ้ยเชิญยิ้ม คอมชวนชื่น แจ๊สชวนชื่น และตั๊กบริบูรณ์ พร้อมด้วยน้องยุ้ยและคุณแจ๋ว ลูกสาวและภรรยา แถลงอัปเดตอาการป่วยของโรเบิร์ตสายควันครับ ที่ก่อนหน้านี้พบป่วยเป็นมะเร็งปอด คุณแจ๋วนั้นเผยว่าได้รับหนังสือจากโรงพยาบาล ในการวินิจฉัยโรคด้วยการตัดชิ้นเนื้อไปสามครั้ง ไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว แต่พบเชื้อวัณโรคปอด โดยอยู่ในช่วงให้ยาไปเรื่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ แต่ตอนนี้ร่างกายของพี่โรเบิร์ตอ่อนแอมาก เหลือปอดเพียงข้างเดียว ซึ่งต้องใช้เวลาในการรักษา และให้อาหารทางสายยาง โดยอาจต้องมัดมือไว้ เพราะพี่โรเบิร์ตนั้นดื้อมาก และเป็นคำสั่งจากหมอด้วย ส่วนบอลเชิญยิ้มนะครับ กล่าวว่าร่างกายของโรเบิร์ตนั้นยังไม่แข็งแรง แต่อาการตอนนี้ต้องใช้เวลาฟื้นฟู ส่วนค่ารักษาพยาบาลตอนนี้ หนึ่งล้านเศษ ซึ่งเพื่อนๆพี่น้องตลกก็ช่วยเหลือกัน และนี่ก็เป็นการแถลงอัปเดตอาการป่วยของพี่โรเบิร์ตสายควันให้เราได้ทราบกันครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ